ย่างไปส่องเบิ่งไอ้ตั้มวังดู่กันครับ ทีมงานกกแต้มันฝากมาเยี่ยมยาม ว่ามันเป็นจั่งใดแหน่อยู่จั่งใด เบิ่งอาการให้แหน่ว่าซั่น อ้าย
ครับ
นอนแล้วบ่
นอน
โอ้ย
นมกล่องหนึ่ง
กินนมมาเนาะ
กินนมกล่องหนึ่ง
พอดีไอ้ปู่เราฝากให้มาถามข่าวถามข่าวนะ
ครับ
จั่ง เดี๋ยวไปซื้อนมมาฝากอีกอยู่ดอก ก็แค่เนี้ยขึ้นแล้วเนาะ
บ่ปานใดดอก
บ่ปานใดบ่
บ่มีแฮง
ไอ้ปู่เราเป็นห่วงนะ ได้ฝากมาถามข่าวนะ เพราะเราไปกรุงเทพฯ เราบ่ทันได้ลงมา
ท้องเสีย กินนม
เราลงมาก็สิลงมายามอยู่ดอก
ครับ
ท้องเสียบ่ กินข้าวก็บ่ค่อยได้
กินบ่ได้
โอ้ย เอา ทีมงานเราก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าหั่นน่ะ
ครับ
พวกอ้ายพวกชายเราก็เป็นกำลังใจให้คือเก่า สู้ๆ เอาเนาะ
สู้อยู่ สู้
สู้ๆ เด้อ สู้ไหวก็ต้องไหวแหม <laughs> บ่คิดสิไปไสต่ออีกตัว
ครับ
บ่ทันฮู้อยู่
ยังบ่ฮู้
คือว่าอ้ายลาวว่าอยู่นี่บ่
มีเงินก็ไป
เนี่ย มีเงินสิไปไสอีก <laughs> ไปเรื่อยๆ คือเก่าหั่นวะ โอ้ย คือว่า
มีเงินเนาะไป
นั่นล่ะ เดี๋ยวเราสิลงมาล่ะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้คือเก่าน่ะ กินเด้อ
ต้องลงมามื้อใด
น่าจะจักมื้อสองมื้อนี่มั้ง
ครับ
กินตัวยา
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ
กินแล้ว กินยา
ไคแน่แต่มันลมอยู่ โอ้ย พัดลม
มีหมด
สิเอาแน่อยู่หน่อยหนึ่ง ก่อนสิมานี่เพิ่นว่าเพิ่นไปบวชมาครับ
ไปบวช
ไปบวช
พรรษาหนึ่ง
ไปบวชมาพรรษาหนึ่ง อยู่ไสก่อ อยู่สุพรรณบ่
นครสวรรค์
เออ นครสวรรค์
กับพิษณุโลก แต่มันบ่มีสังกัดวัด
วัดป่าวะ
วัดมันเป็นที่พักสงฆ์ วัดพระสองสามองค์
โอ้
วัดร้าง วัดตั้งใหม่ มีแต่เถียงนาบ่มีกุฏิ
นั่นล่ะเขาก็ยัง <coughs> เป็นห่วงคือเก่าหั่นล่ะทีมงานทุกคนก็เป็นห่วงคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
พวก หัวหน้าโทน พวกแก๊งตอกแก๊งตอกนั่น เขาก็ยังคือเก่าแต่เขาไปเฮ็ดงานอยู่นะเขาอยู่กรุงเทพอยู่เขาก็ได้ฝากมาถามข่าวถามข่าวเนี่ยว่า มันเป็นจั่งใด
ที่เก่านะครับไป
มีหยังฝากถึงเราอยู่บ่
ก็ คิดฮอดอ้ายคือเก่า
อืม
คิดฮอด
คือเก่าล่ะเนาะ
ถ้าผมตายสิมาบอกลอตเตอรี่ตาย
<laughs> บอกก่อนบ่ทันตายเป็นหยัง
บ่รู้อยู่
<laughs>
ถ้าตายก็สิมาบอกนะ
โอ้ยบ่ตายง่ายดอก
บอกพ่อปู่เอ้ย เสียปูน อ้ายฮักฮักแรง
บ่ตายง่ายดอก
เฮ็ดให้คนมีเงินทุกคน จาก ขี้ตมเฮ็ดขึ้นมาเป็นเพชร นี่ละพี่ปุ๊ คนจริงคนแท้
อืม ยังม่วนคือเก่าหั้นล่ะ
สมัครสก็ได้ ม่วนคือเก่า เข้าทีมบ่ได้ซื่อๆขาหัก
อืม อ่ะแค่นี้ละเดี๋ยว
ครับ
<coughs> นั่นล่ะยังคือเก่าน่ะเดี๋ยวเราสิบอกเลาให้ดอก
ครับ
ว่า เรา อ้ายมาอยู่ทุ่งนานี่ว่าซั้น โอเคเนาะครับเนาะ
ครับ